ในโอกาสต่อไป เป็นเวลานั่งสมาธิภาวนา เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบให้ผ่องแผ้ว พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สิ่งทั้งปวงสำคัญอยู่ที่จิต เมื่อความสำคัญอยู่ที่จิต จึงเป็นสิ่ง ที่ควรอบรมจิต คำว่าจิตไม่ได้อยู่ภายนอก คือความรู้สึกนึกคิดในตัวของเรา ทุกคนมีสรีระร่างกายประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำไฟลม ทุกคนมีความรู้สึกนึกคิดซึ่งเรียกว่าจิต ความรู้สึกนึกคิดซึ่งเรียกว่าจิตของแต่ละคน ย่อมได้รับการอบรมฝึกฝนภาคเพียรมาต่างกัน สภาพของจิต อาจจะคล้ายคลึงกันบ้างต่างกันบ้าง หยาบละเอียดปานกลางต่างกัน เหมือนกับผ้า หลายๆผืน ที่ถูกความไม่สะอาดเหมือนกัน แต่อาศัยหลายๆคนช่วยกันซัก บางคนก็ขยันขยี้ซักฟอก บางคนก็ไม่ขยันขยี้ซักฟอก ผ้าที่ซักแล้วตากเมื่อแห้งแล้วก็จะเห็นปรากฏสะอาดต่างกัน จิตนี้ก็เหมือนกันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสอนไว้ว่า เดิมทีเดียวเป็นประภัสสรคือผ่องใส โดยธรรมชาติ แต่เพราะการสะสมไว้ซึ่งกิเลสจร ตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รับรส กายถูกต้องโผฏฐัพพะรู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ ทำให้ใจน้อมไปนึกไป ในสิ่งที่พบที่เห็นที่รู้สึกนั้นคือชอบใจเป็นราคะ ไม่ชอบใจเป็นโทสะ หลงมัวเมาอยู่ในสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจเป็นโมหะ ใจจึงหมุนเวียนอยู่กับราคะโลภะโทสะ โมหะหรือชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ความชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ที่เป็นสายทางของกิเลสจึงย้อมใจให้มัวหมองด้วยประการต่างๆครั้นนานวันเข้าความชอบใจไม่ชอบใจนั้นก็มัวหมองหนักหนายิ่งขึ้น จนกลายเป็นตัณหามานะทิฏฐิ ฝังแน่นอยู่ในจิตใจของตน และแสดงออกในทางหยาบคายด้วยประการต่างๆเดิมทีเดียวก็เพียงกิเลสจรมาจุดเพียงนิดเดียวสะสมไว้ประกอบเข้าไว้หมกมุ่นไว้ พอกพูนไว้มากเข้านานๆเข้า อกุศลคือกิเลสเหล่านั้นก็แรงขึ้นตามลำดับ เหมือนกับบุคคลผู้มีแผล เพียงเล็กน้อย และเมื่อไม่รักษาต่อไปนานเข้าเน่าเข้าเปื่อยเข้าแผลก็ฟางเข้า จนกลายเป็นเนื้อร้ายซึ่งเรียกว่าโรคมะเร็ง รักษาไม่ได้ จิตใจของคนเราก็เหมือนกันสั่งสมอกุศลไว้ จนเกิดความร้ายกาจ ล้างผลาญผู้อื่นทำร้ายผู้อื่นเบียดเบียนผู้อื่น โดยขาด เมตตาธรรม จึงเป็นจิตที่ร้ายกาจ เป็นต้นเพราะฉะนั้น เมื่อจิตเป็นสิ่งสำคัญดังกล่าวมานี้คือ จะเป็นโจร ก็เพราะจิต จะเป็นคนชั่วหยาบช้าร้ายกาจก็เพราะจิต จะเป็นคนดีก็เพราะจิต จะเป็นคนบำเพ็ญบุญกุศลก็เพราะจิต จนที่สุดจะพ้นทุกข์ก็เพราะจิต ถึงโลกุตละคือนิพพานธรรม เมื่อจิตมีความสำคัญเช่นนี้แล้ว หน้าที่ที่สำคัญของบุคคล ก็พึงจะต้อง ศึกษาและปฏิบัติชำระจิตของตนไว้ เราอยู่บ้านเราก็ต้องรักษาบ้านของเราให้สะอาดเพื่อความมั่นคง เสื้อผ้าที่ใส่ก็ต้องพยายามชำระ สะสางซักฟอกให้สะอาดอยู่เสมอ จิตของเราก็เช่นเดียวกัน พึงชำระสะสาง ด้วยการบำเพ็ญกุศลคือทานศีลภาวนา ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า จิตหรือใจไม่ต้องถอดมาซัก ไม่ต้องซื้อเครื่องซักฟอก แต่ใช้พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้ทรงเมตตาแสดงไว้ทางอันประเสริฐไว้ เพื่อถึงความดับระงับทุกข์หรือ ฟอกจิตใจของตนให้สะอาด ที่ได้กล่าวแล้วว่าจุดสำคัญอยู่ที่ใจใจจึงต้องทำสมาธิ ทำสมาธิคือให้ความตั้งมั่น อะไรเรียกว่าสมาธิ สมาธิโดยใจความก็คือความตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่นนั้นเป็นอย่างไร จิตที่ตั้งมั่นนั้นก็ไม่มีอกุศลคือไม่มีนิวรณ์ จิตที่ตั้งนั่นมั่นนั้นไม่ส่งสายไปทางอารมณ์ต่างๆจิตที่ตั้งมั่นนั้นไม่ถูกอารมณ์อื่นดึงไป มีสติ กับจิต อยู่ในใจของตนด้วยความตั้งมั่นแน่วแน่ ความตั้งมั่นแน่วแน่ที่มีสติอยู่ กำหนดอยู่อย่างเดียวนั้น จึงเรียกว่าสมาธิ ถ้าความสงบมีความตั้งมั่นมีสติรอบคอบอยู่เป็นสมาธิ ถ้าความสงบดิ่งลงไปอันหนึ่งอันเดียว รู้เฉพาะอันเดียว เรียกว่าฌาน ทั้งสมาธิและฌานพระศาสดาทรงสั่งสอนให้อบรมจิต เพราะเป็นเหตุที่จะทำให้จิตเกิดความสะอาด สมาธิ และฌานก็ดี เป็นที่รู้ว่าเป็นกุศลเป็นความดีเกิดมีขึ้นกับบุคคล ทำให้ได้บุญได้กุศลและเจริญสืบต่อไปในภายภาคหน้า แต่การทำสมาธิที่จะให้เกิดมีขึ้นนั้น สมาธิเป็นนามธรรม จึงต้องอาศัยความภาคเพียรพยายาม กิเลสคือนิวรณ์เหล่านั้น เป็นนามธรรมเช่นเดียวกัน และ กิเลสคือนิวรณ์เหล่านั้น เป็นอารมณ์ที่มีอุบายฉลาด ฉลาดในทางที่จะให้เกิดความมัวหมองไม่ใช่ฉลาดในการเกิดความผ่องแผ้ว เช่นให้เกิดความรู้สึกนึกคิด ให้เกิดความยินดียินร้าย ให้เกิดความพอใจไม่พอใจ กับป้อนสิ่งเหล่านี้ให้กับใจอยู่เสมอ ใจเลยสงบไม่ได้หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านั้น เดี๋ยวพอใจเดี๋ยวไม่พอใจ ใจถูกรบกวนถูกรังแกจากอกุศลเหล่านี้มาเป็นเวลานาน บางทีก็เลยเคยชินต่ออารมณ์เหล่านั้น ในบางครั้งได้รับความสุขบ้างก็นึกว่าเป็นของเที่ยงแท้แน่นอน แต่ความทุกข์ความสุขที่ผสมกับกิเลส หาชื่อว่าเป็นความสุขที่แท้จริงไม่ เพราะย่อมมีความสุขไม่มีความทุกข์ ตามมาในภายหลัง ความสงบของจิตที่พ้นจากอำนาจดังกล่าวมา เป็นนิรามิสุขสุขที่ปลอดนิวรณ์ปลอดอามิสปลอดบาปกอบปลอดอกุศลทั้งปวง เป็นสุขที่บริสุทธิ์อันเกิดจากจิตที่สะอาดนั่นเอง เหมือนกับว่า ไม้ที่ดีมีไม้สักเป็นต้น เขาเช็ดเขาถู จนสะอาดเรียบร้อยแล้ว เงาไม้สีไม้ธรรมชาติของไม้ แลสะอาดแลน่าใช้แลน่านั่งน่านอน ไม่ต้องไปทาสีแต้มแต่ง ไม้ที่ไม่ใช่ตระกูลไม้ดีเนื้อหยาบ นำมาใช้ต้องทาสีทาน้ำมัน จึงจะสวยจะงาม แต่ไม้ที่ดี ไม่ต้องทาสีทาน้ำมันก็งาม ข้อนี้ฉันใด จิตที่สะอาดแล้ว จิตเป็นสมาธิแล้ว จิตสงบแล้ว ก็ให้ความสุขแก่บุคคลฉะนั้น การที่จะปฏิบัติจิตให้เป็นสมาธิ นอกจากจะรู้หลักธรรมด้วยประการต่างๆแล้ว ยังต้องเป็นผู้ที่มีความฉลาด ไม่ต้องไปฉลาดในจิตของผู้อื่นคือฉลาดในจิตของเราเอง อยากอะไร กลัวอะไร หลงอะไร ไม่รู้อะไร ทำสิ่งที่อะไรเหล่านั้นให้กระจ่างให้แจ้ง กามฉัน ครอบงำแล้ว ทำให้จิตสมองอย่างไร จะทำให้จิตเกิดความผ่องแผ้วต้องขจัดกามฉัน เหล่านี้เป็นต้น พึงใช้สติปัญญาเข้าประกอบ ฟังพระธรรมคำสอน อ่านตำราคำสอนของพระพุทธเจ้าต้องมีสติเติมเข้าไปให้เกิดความฉลาดอีก จึงจะสามารถขจัดอกุศลเหล่านั้นได้ จิตจึงจะเกิดความผ่องแผ้วบ้างได้อันหนึ่งจิตใจของบุคคลนี้บางทีหงอยเหงา บางทีร่าเริง บางทีเข้มแข็งเอาจริงเอาจัง บางทีอ่อนแอท่านเรียกว่าอินทรีย์ อินทรีย์กล้าอินทรีย์อ่อน อินทรีย์กล้าควรแก่การงานคือมีมนินทรีย์คือจิตใจเข้มแข็ง ถ้าเมื่อจิตใจเข้มแข็งแล้ว ก็จะมีการปฏิบัติหรือชำระจิตของตนด้วยความเข้มแข็ง ดังพระพุทธเจ้าก่อนที่จะแสดง อาทิตตปริยาสูตรแก่พวกชฎิล พิจารณาเห็นแล้วว่าจิตของชฎิลมีอินทรีย์แก่กล้าคือมนินทรีย์ ที่มั่นคงแน่วแน่แล้ว จึงได้ทรงแสดงอาทิตตปริยาสูตร3ประการ ว่าเป็นของร้อนคือราคะโทสะโมหะ ให้ละอารมณ์เหล่านั้นเสีย ผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าเช่นนั้นฟังไปพิจารณาไป รู้ธรรมเห็นธรรมพ้นจากกิเลส ถ้าผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนไปฝ่านั้น ฟังไปพิจารณาไปได้ดวงตาเห็นธรรม ถ้าผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนฝ่านั้นฟังไปพิจารณาไป เลื่อมใสถึงใจสรณคม ถ้าผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนไปฝ่านั้นฟังไปพิจารณาไป ย่อมได้ความรู้บ้างตามสมควรแก่สติปัญญา ผู้ที่มีอินทรีย์อ่อนมาก ได้แต่ฟังอย่างเดียวไม่พิจารณารู้บ้างไม่รู้บ้างหรือมาฟังแล้วก็ไม่รู้ ก็ไม่ได้รับผลอะไรเพียงแต่ได้รับบุญ ที่เรียกว่าเข้ามาฟังธรรมบุญเกิดจากการฟังธรรม จึงน้อยมากเพราะฉะนั้นการปฏิบัติของบุคคล ย่อมมีความเป็นไปต่างๆกันซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสสอนไว้ว่า สุขาปฏิปทาทันตาพิญญา ปฏิบัติง่ายแต่รู้ยาก ทุกขาปฏิปทา ขิปปาพิญญา ปฏิบัติยากแต่รู้ได้เร็ว ทุกขาปฏิปทาทันตาพิญญาปฏิบัติยากด้วยรู้ยากด้วย สุขาปฏิปทาขิปปาพิญญา ปฏิบัติง่ายด้วยรู้ได้เร็วด้วยขึ้นกับอินทรีย์ ดังที่กล่าวมานี้ เพราะฉะนั้นพึงปลูกฝังมนินทรีย์คือใจของตน ให้เกิดความยินดี ในธรรมข้อปฏิบัติ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ทรงทำปิติควรปฏิบัติให้ปิติเกิดขึ้นกับจิตที่สงบ ก็จะได้ฌานขั้นนั้นขั้นนั้นตามลำดับ อุบายหลายสิ่งหลายประการ ที่จะทำให้จิตยินดีนึกถึงพระพุทธเจ้าบ้างพระธรรมบ้างพระสงฆ์บ้าง นึกถึงความดีบ้าง ดังที่แสดงมาแล้วในอนุสติ หรือนึกถึงอานิสงส์ของสมาธิ ว่าสมาธินั้นสงบดีแล้วมีอานิสงส์อย่างไร ท่านจัดอานิสงส์ของสมาธิที่เป็นหลักไว้สี่ประการคือหนึ่ง มีสุขอยู่ในปัจจุบัน และมีสุขเป็นผลสืบไป หรืออุ่นใจในสุขนั้นสืบไป ประการที่สอง เป็นผู้มีสติใคร่ครวญอารมณ์ อยู่เสมอมีสุขก็ใคร่ครวญอารมณ์มีทุกข์ก็ใคร่ครวญอารมณ์ไม่ปราศจากสติ 3ได้โลกิยะอภิญญา 4เป็นทางเกิดของอริยมรรคอริยผล ทั้งสี่ประการนี้ เป็นอานิสงส์ผล ของสมาธิที่เกิดขึ้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ว่า สมาธิปริภาวิตาปัญญามหพลาโหติมหานิสังสา สมาธิเป็นปัญมีปัญญาเป็นอานิสงส์ผล คือเพื่อรู้อริยมรรคอริยผลดังข้อสี่ ได้ที่กล่าวมา ข้อแรกที่ว่าผู้ได้สมาธิมีสุขในปัจจุบันมีสุขในภายภาคหน้า เฉพาะยิ่งสุขในภาคปัจจุบัน คือผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิ เวลานั่งอยู่ก็ไม่เมื่อยมีความสุข แม้จะอยู่นานๆก็มีความสุข จิตอยู่ในสมาธิตราบใด ความทุกข์ต่างๆดับไปเหมือนกับตอนที่พระองค์ ก่อนจะเสด็จดับขันธปริพานณที่หนึ่ง ทรงทุกขเวทนาแก่กล้า แต่พระองค์อาศัย อารมณ์ของสมาธิจิตเป็นสมาธิ เข้าอบรมจิตจึงระงับทุกขเวทนาเสียได้ซึ่งตัดแก่พระอานนท์ ดังนี้เป็นต้น สมาธิอยู่ในจิตขณะของผู้ใด ให้ความร่มเย็นแก่จิตของผู้นั้นในขณะนั้นและมีความอุ่นใจในปลายภาคหน้า ประการที่สองอานิสงส์คือ ผู้มีสมาธิ ย่อมใคร่ครวญอารมณ์เป็นปกติ อารมณ์อันใดเกิดกับจิต ก็มีสติปัญญาใคร่ครวญกลั่นกรอง ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล หรือพิจารณาธาตุขันธ์อายตนะ ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่าสรีระร่างกายส่วนนี้สักว่าธาตุสี่ ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีปกติในความเป็นไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริงอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นจิตของบุคคลผู้เป็นสมีสมาธิ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นน่าตกใจน่ากลัวจึงไม่หวั่นไหวมีสติมีปัญญา แก้ไขเหตุการณ์นั้นๆด้วยความที่มีจิตใจมั่นคง 3. ผู้ได้สมาธิได้ย่อมได้โลกิยะปัญญาโลกิยะอภิญญา อภิญญาคือสิ่งที่วิเศษของจิตเกิดจากสมาธิและฌาน มีความรู้เห็นความวิเศษของจิต เช่นอธิษฐานจิต ในเมื่อจิตเป็นสมาธิที่สูงแล้ว ให้มีความเป็นไปต่างๆเช่นให้กายใจนี้เบา หรือไม่ให้ผู้อื่นเห็นกายใจมาเห็นกายของเรานี้ได้ หรือที่เรียกว่าหูทิพตาทิพ ตลอดจนอิทธิวิธิอภิญญาต่างๆแต่อยู่ในขั้นโลกิยะ เกิดขึ้นได้บ้างเสื่อมไปบ้างเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเสื่อมบ้าง ดังพวกฤาษีเห็น ในตำนานเล่าว่ามีฤาษีตนหนึ่ง มีจิตเป็นฌานจนเบาเหาะได้ข้ามป่าอิสิปตนามฤคทายวัน ในขณะที่มองลงป่าในป่านั้น เห็นหญิงเปลือยกายอยู่จิตเสื่อมก็ตกอยู่ในที่นั้นจึงเรียกว่าป่าอิสิป่าของฤาษีตก อย่างนี้ก็เรียกว่า อภิญญาโลกิยะ คือมันเสื่อมได้ ได้แก่ผู้ที่ได้สมาธิได้ฌานแล้วยังไม่บรรลุโลกุตตรธรรม อันนี้จัดว่าเป็นอานิสงส์อย่างหนึ่ง ส่วนในข้อสี่ที่ว่า ได้อริยมรรคอริยผลเพราะสมาธิเป็นผลส่งให้เกิดปัญญา พิจารณาเห็นตามความเป็นจริงยังไม่เป็นเสขะได้เป็นอเสขะ เมื่อได้เป็นอเสได้ ยังไม่เป็นเสขะ ก็ทำให้เกิดเสขะภูมิขึ้น เมื่อได้เสขะภูมิขึ้นแล้วก็ทำอเสขะภูมิ ความเป็นพระอรหันต์เกิดขึ้นตามลำดับด้วยกำลังแห่งสมาธิ เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้ว่า ผลของสมาธิ วิเศษเหลือประมาณ เฉพาะอย่างยิ่งไม่มีอะไรทำลายกิเลส คือนิวรณ์ได้ สมาธิหรือฌานเท่านั้นที่จะเป็นเหตุทำลายนิวรณ์ได้ เมื่อทำลายนิวรณ์ได้ ก็ปลดเครื่องพันธนาการของจิตให้ผ่องแผ้วจิตเป็นอิสระก็เกิดความผ่องแผ้ว ปัญญาก็เกิดขึ้นนี่เป็นผลแห่งสมาธิเพราะฉะนั้น นั่งสมาธิพึงปลูกจิตใจของตนให้เกิดความยินดี ยินดีในพระพุทธเจ้าก็ได้พระธรรมก็ได้พระสงฆ์ก็ได้ ในศีลก็ได้ ในทานก็ได้ <coughs> ให้มีความอิ่มใจมีความยินดีไว้เพื่อป้องกันถีนมิทธะและความเบื่อหน่าย พร้อมกับใช้ปัญญาพิจารณาแก้ไขอารมณ์ของตน อย่าปล่อยให้อกุศลครอบงำ จับทางที่เป็นกุศลแห่งความสงบได้แล้ว เพิ่งมีสติตั้งมั่น อยู่ในที่นั้น ที่เราสวดอยู่ทุกๆวันว่า อดีตก็ล่วงไปแล้ว อนาคตก็ยังไม่มา ดูอยู่ตรงกลาง ตรงกลางคืออะไรตรงกลางก็คือปัจจุบัน ปัจจุบันคืออะไรก็คือจิตที่ดูพุทโธอยู่ พึงใช้จิตดูพุทโธพุทโธอยู่ด้วยความมีสตินี่คือปัจจุบัน ผลที่สุดก็จะเกิดความสงบได้ พระองค์จึงให้ดูอยู่แต่ปัจจุบัน ให้ทิ้งอดีตคืออารมณ์ต่างๆเสีย ไม่ให้คาดการถึงอนาคตไม่ใจฟุ้งไปที่อื่น ดูแต่ปัจจุบัน เหมือนคนเดินลงบันไดสูง อย่าเผลอไปมองอื่นมองเท้ากับบันไดให้สัมผัสกัน ก็จะไม่ตกบันไดชั้นใด ความสงบคือสมาธิก็เช่นเดียวกัน ดูปัจจุบันคือดูจิตของตน ด้วยความมีสติอยู่ที่จิตนึกว่าพุทโธพุทโธนั้นเป็นอย่างไร อย่าพลั้งอย่าเผลอเพียงเท่านี้จิตก็จะสงบได้เพราะฉะนั้นตอนนี้ไป จงตั้งใจภาวนา อบรมจิตของตนให้สงบให้เป็นสมาธิให้ตั้งมั่นให้เกิดกุศลตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป